ยินดีต้อนรับสู่อาณาจักรภูผาฟังเพลิน อาณาจักรที่จะพาคุณไปสู่โลกแห่งการฟัง ขอบคุณสำหรับการกดไลค์ กด Subscribe ติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน และกดแชร์ สามารถสนับสนุนช่องได้โดยการสแกน คิว อาร์ Code หรือสมัครเป็นสมาชิกช่อง และเป็นกำลังใจโดยการไม่กดข้ามโฆษณา เพื่อเราจะสร้างอาณาจักรแห่งการฟังให้ทุกท่านต่อไป สลับร่างนางฟ้าผู้อาภัพ ตอนที่ สามสิบห้า ผมแน่ใจว่าคุณจะต้องผิดหวัง หลิวเฉิงวี่ขมวดคิ้วจากคำพูดของเซียวโหรเขาบอกได้ว่าเรื่องนี้ไม่ง่าย โชคดีที่เรื่องนี้มีบางอย่างเกี่ยวข้องกับเขาแต่เซียวโหรไม่ได้บอกความจริงและเพราะเธอไม่ได้บอกจึงน่าจะมีโอกาสน้อยที่เซียวจิ้นหนิงจะทำเช่นนี้ ดังนั้นเขาจึงต้องค้นหาสิ่งที่เรียกว่าความจริงด้วยตัวเอง เอาละสำหรับเรื่องอนาคตของครูเฉาจะต้องถูกตัดสินโดยผู้มีอำนาจสูงสุด หลิวเฉิงอวีกล่าวอย่างเย็นชาสถานการณ์สำหรับเขาไม่ดีเลยเขาถูกรุมทุกด้านอย่างแท้จริงเพราะไม่ได้มีแค่พี่น้องตระกูลเสี่ยวเท่านั้นแต่ยังมีเฉียวเหลียงอีกด้วย มีใครบ้างที่กล้าไม่สนใจคำพูดของเฉียวเหลียง ในเมื่อเป็นเช่นนี้เขาควรใช้วิธีต่อสู้อย่างรวดเร็วเพื่อบังคับให้การตัดสินใจเกิดขึ้นอย่างรวดเร็วด้วย ตกลง เซียวจิงกล่าวโดยไร้ร่องรอยความตึงเครียดบนใบหน้าถังซีขมวดคิ้วขยับเข้าหาเขาแล้วกระซิบ พี่จิงพี่ซื้อหุ้นจากคนอื่นระหว่างทางมาที่นี่เหรอ เซียวจิงเลิกคิ้วลดระดับเสียงลงถามเธอว่า เธอรู้เรื่องนี้ได้ยังไง เพราะพี่ดูมั่นใจมากน่ะสิ ถังซียิ้มและรู้สึกโล่งใจเธอเพียงต้องการให้ผู้ที่อยู่ฝ่ายเซียวจิ้นหนิงพ่ายแพ้และไม่สนใจว่าใครจะได้หน้าหรือใครมาช่วยเธอ เธอเป็นคนซื่อตรงขนาดนั้นเหรือแน่นอนว่าไม่ใช่ เนื่องจากปัจจุบันผมถือหุ้นสูงสุดในโรงเรียนมัธยมตี้อีจึงขอประกาศว่าครูเฉาจะไม่ลาออกจากโรงเรียนและจะยังคงทำหน้าที่หัวหน้าครูประจำชั้นเรียนทดลองเกรดหนึ่ง หลังจากพูดจบหลิวเฉิงอวีก็ส่งสายตาเหยียดหยามให้เซียวจิ่งและพ่นเสียงออกทางจมูก ประธานเซียวคุณมีความคิดเห็นว่าอย่างไร ด้วยความโล่งอกที่ได้ยินอย่างนี้ครูเฉาแอบยิ้มเยาะในใจไม่ว่าเซียวโหรจะเก่งกาจแค่ไหนก็ไม่สามารถไล่เธอออกจากโรงเรียนได้เธอรู้สึกโชคดีที่คู่หมั้นของคุณหนูเซียวมาที่นี่ในเวลาที่เหมาะสม ประธานหลิวช่างดีกับคุณหนูเซียวมากจริงๆ ถังซีเงยหน้าขึ้นมองเห็นใบหน้าครูเฉาเธอยิ้มเยือกเย็นอยู่ในใจและก้มศีรษะลงราวกับไม่มีอะไรเกิดขึ้น เอาละ เซียวจิงพยักหน้าดวงตาเต็มไปด้วยประกายถักถางเขายิ้มเล็กน้อย ผมต้องขอโทษด้วยแต่เมื่อไม่กี่วินาทีที่ผ่านมานี้คุณไม่ได้เป็นคนถือหุ้นมากที่สุด เมื่อจบคำพูดเซียวจิงก็มองดูนาฬิกาปาเต็กฟิลิปบนข้อมือแล้วยืนขึ้นทันใดนั้นประตูห้องประชุมก็เปิดออก พร้อมกับมีชายสวมแว่นตาวัยสามสิบคนหนึ่งเดินเข้ามาเขามองหน้าเซียวจิงซึ่งพยักหน้าให้เขาจากนั้นเขาก็ตรงไปที่เวทีเปิดจอโปรเจคเตอร์และกล่าวว่า ขอประทานโทษนะครับทุกท่านผมคือทนายชิวจื้อหมิงผมมาที่นี่วันนี้เพื่อมอบหนังสือโอนหุ้นโรงเรียนมัธยมตี้อีให้กับคุณเซียวจิง ซึ่งได้รับโอนจากคุณจังหมิงเทาและคุณหวังจื้อเหอโดยได้มีการลงนามรับรองที่สำนักงานทนายความเป็นที่เรียบร้อยแล้วโปรดดูตามนี้ครับ ทันใดนั้นสีหน้าหลิวเฉิงวี่ก็เปลี่ยนไปขณะมองไปที่สมุดบันทึกการโอนหุ้นที่ฉายอยู่บนจอโปรเจคเตอร์เขาผุดลุกขึ้นทันทีจ้องหน้าเซียวจิงอย่างจะกินเลือดกินเนื้อ ประธานเซียวเพื่อผู้หญิงคนหนึ่งคุณทำอะไรมากมายจริงๆเซียวจิงยักไหล่มีประกายเยือกเย็นวาววับอยู่ในดวงตาเขาเอนหลังพิงพนักเก้าอี้มองหลิวเฉิงอวี่ด้วยรอยยิ้มอ่อนๆและกล่าวอย่างเย็นชา หลิวเฉิงวี่คุณหมายความว่าอย่างไรเหรอที่ว่าเพื่อผู้หญิงคนหนึ่งผู้หญิงคนนี้คือแก้วตาดวงใจของเราน้องสาวคนเล็กของครอบครัวเราและเป็นน้องสาวสุดที่รักของเราพวกเราจะทำทุกอย่างเพื่อเธอเข้าใจหรือยัง คำพูดสุดท้ายของเขาส่งไปยังทุกคนในห้องประชุม ในตอนนี้ชิวจื้อหมิงกล่าวขึ้นด้วยรอยยิ้มอีกครั้ง เนื่องจากคุณจังหมิงเทาและคุณหวังจื้อเหอได้โอนหุ้นให้กับคุณเซียวจิ่งคนละ ห้าเปอร์เซ็นต์ ดังนั้นเวลานี้คุณเซียวจิ่งจึงถือครองหุ้นของโรงเรียนนี้ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เซียวจิ่งหัวเราะเบาๆเงยหน้าขึ้นมองหลิวเฉิงวี่ซึ่งดูเจ็บแค้น คุณได้ยินหรือยังจากนี้ไปคำพูดของผมคือที่สิ้นสุด จากนั้นเขาก็ถลึงตาเหลือบมองครูเฉาซึ่งดูท่าทางอับอายยิ่งขึ้นจากสถานการณ์ที่เปลี่ยนแปลงอย่างฉับพลันเซียวจิ่งกล่าวอย่างเยือกเย็น ผมขอประกาศว่าเฉาไอเชียนถูกไล่ออกจากโรงเรียนมัธยมตี้อีด้วยความผิดฐานใส่ความดูหมิ่นเหยียดหามนักเรียนและรับสินบนเธอจะไม่ได้รับการว่าจ้างจากโรงเรียนของเราอีกต่อไป เซียวจิ่งเดินไปหาชิวจื้อหมิงหยิบแฟ้มจากมือเขาแล้วโยนลงบนโต๊ะประชุม อาจารย์ใหญ่หยิบแฟ้มขึ้นมาดูจากนั้นท่านก็หันขวับไปมองเฉาไอเชียนด้วยสีหน้าตกใจและเอ่ยเสียงดังอย่างโกรธแค้น ครูเฉาคุณ ครูเฉาทรุดตัวลงบนเก้าอี้เธอรู้ว่าอาชีพการเป็นครูของเธอจบลงแล้ว เธอรับสินบนมากมายจากผู้ปกครองนักเรียนแต่เธอคิดว่าไม่มีใครรู้เรื่องนี้เพราะพ่อแม่นักเรียนแอบทำอย่างลับๆเซียวจิงหาหลักฐานเหล่านี้มาจากไหน เซียวจิงมองหน้าครูเฉาอย่างเยือกเย็นถามว่า เฉาไอเชียนคุณจะพูดอะไรอีกไหมหรือต้องการอธิบายเรื่องนี้ไหม จากนั้นเขาก็โยนแฟ้มอีกแฟ้มหนึ่งไปที่หลิวเฉิงวี่พร้อมกับเย้ยหยัน นี่คือบันทึกการใช้โทรศัพท์ตั้งแต่เช้าวันนี้ของเฉาไอเชียนผมได้รับจากบริษัทโทรคมนาคมการบันทึกเสียงก็อยู่ในนั้นลองฟังแล้วคุณจะรู้ว่าคู่มั่นคุณไม่รู้อะไรเลยจริงไหม หลิวเฉิงอวีมองดูหมายเลขโทรศัพท์ในแฟ้มก็พบหมายเลขโทรศัพท์ของผู้จัดการเซียวจิ้นหนิงนั่นคือเหยาหน้ารวมอยู่ด้วยเขาโยนบันทึกการใช้โทรศัพท์ลงบนโต๊ะประชุมแล้วตะคอก ใช่เหยาหน้าโทรหาครูเฉาแต่ก็ไม่จำเป็นว่าเธอต้องเป็นตัวแทนจิ้นหนิงนี่เหยาหน้าเป็นผู้ใหญ่เธอมีอิสระที่จะทำอะไรก็ได้ เซียวจิ่งยิ้ม ก็แล้วแต่จะเชื่อหรือไม่เป็นเรื่องของคุณ จากนั้นเขาก็หยุดก่อนจะบอกว่า ตอนนี้คุณหลิวไม่ต้องพูดอะไรในเรื่องนี้แล้วเพราะผมจะไล่เธอออก เมื่อได้ยินคำพูดของเขาถังซีก็รู้สึกชื่นชมเซียวจิงอย่างแท้จริงไม่น่าแปลกใจที่เขาเป็นเพื่อนสนิทของเฉียวเหลียง แม้เขาจะดูเป็นคนขี้โม้และดูเหมือนไม่สนใจอะไรเลยแม้จะมีคนพูดว่าเขาไม่มีความสามารถแต่จริงๆแล้วเขาเป็นคนซับซ้อนแยบยลมากทีเดียวระหว่างทางมาที่นี่ เขาพิจารณาความเป็นไปได้มากมายแล้วซื้อหุ้นจากผู้ถือหุ้นรายอื่นในเวลาอันสั้นที่สุด อีกทั้งยังรวบรวมหลักฐานการติดสินบนที่เกี่ยวข้องกับครูเฉาภายในระยะเวลาอันสั้นและตรวจสอบบันทึกการใช้โทรศัพท์ของครูเฉาเพื่อหว่านเมล็ดพันธุ์ความบาดหมางระหว่างหลิวเฉิงวี่กับเซียวจิ้นหนิง ความแยบยลของเขาทำให้เธอประทับใจจริงๆหลิวเฉิงอวีหยิบโทรศัพท์ออกมาโทรหาผู้ช่วยของเขาทันที หารายชื่อผู้ถือหุ้นโรงเรียนมัธยมตี้อีให้ผมเดี๋ยวนี้ ด้วยเหตุใดไม่รู้เขาไม่อยากยอมรับความพ่ายแพ้ต่อหน้าเซียวโหรเขาไม่อยากให้เธอเห็นว่าเขาไร้ความสามารถ เมื่อเห็นการกระทำของเขาเซียวจิ่งก็ยิ่งเยาะเย้ย คุณหลิวผมแน่ใจว่าคุณจะต้องผิดหวัง หลิวเฉิงอวีได้รับเอกสารในไม่ช้า เขาอ่านแล้วโทรหาผู้ช่วยอีกครั้งถามว่า ใครเป็นเจ้าของหุ้นที่เหลือ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ สามารถสนับสนุนช่องได้โดยการสแกน คิว อาร์ Code หรือสมัครเป็นสมาชิกช่องและเป็นกำลังใจโดยการไม่กดข้ามโฆษณาเพื่อเราจะสร้างอาณาจักรแห่งการฟังให้ทุกท่านต่อไป สลับร่างนางฟ้าผู้อาภัพ